โอ้ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปนี้นะ ที่ผมเพิ่งพูดครั้งแรก ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องเข้าสู่ intro ก่อน เอาละเอาละท่านผู้ชมทั้งหลาย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ อ่ะใครที่อยากให้ช่องนี้ดังๆก็แล้วใครที่มาดูช่องนี้ใหม่ๆ ก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบหรืออะไร เพิ่งผมมีอะไรจะมาบอกครับแป๊บหนึ่งนะ โอเค ต่อต่อต่อท่านผู้ชมเห็นข้างหลังผมนี่ไหมท่านผู้ชมบางคนอาจรู้จักและไม่รู้จัก ซึ่งมันคือ Chainsaw Man นะครับ อ่ะไม่ต้องตกใจไป อันนี้วันนั้นผมลืมอัดคลิปนะครับ ผมลืมอัด ผมแข่งสร้าง Chainsaw Man กับเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมแข่งสร้างกับเพื่อนแต่เพื่อนอ่ะ มันซนไปสุ่มโจทย์สองรอบ รอบที่สองอ่ะ มันได้ Chainsaw Man เพราะรอบแรกมันไม่อยากได้โจทย์ แล้วรอบนี้มันอยากได้ ไปดูของมันสิครับ เดี๋ยวผมจะไปแอบดูนะดูนะ ไปดูของมันเลยนี่คือของผมอ่ะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยเนี่ย ดูมัน มันก็สร้างไม่ได้นะครับ โอ้โห ดูมันดิ สร้างตัวอะไรผมยังดูไม่ออก ซึ่งมันก็ออก map ไป ไม่บอกเลยกว่า มันออก map ไปทำอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้แหละ แต่ผมเห็นมันเดินไปไหนแล้วไม่รู้นี่ นี่คือของผมนะครับ เห็นไหม มีแสงออกมาจากปากอะซึ่ง EP หน้านะเดี๋ยวผมจะวาด เอ้ย ผมจะสร้างอะไรก็เดี๋ยวสุ่มโจทย์ครั้งนี้แหละ สุ่มโจทย์ก่อนได้อะไรนะ อ้อรถ ผมได้โจทย์รถ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาสร้างครับ ซึ่งอันที่ผมไม่สร้างตั้งแต่ตอนเนี้ยที่ผมสร้าง Chainsaw Man ที่ผมไม่อัดอะเพราะไม่ได้เพราะอะไรหรอกครับ ผมลืมอัด อ่ะคราวหน้าไม่ลืมแน่ แต่คลิปนี้นะผมแค่ให้ดูเฉยๆนะที่ผมสร้าง คลิปนี้อัดจบแค่นี้นะครับ เอาไม่มีอะไรอัดมาแค่นี้นะครับ ไม่มีจริงๆ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่ผมเพิ่งพูดครั้งนี้ครั้งแรก บ๊ายบาย